สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ เซลมินครับมิตซูทูยูครับ วันนี้มิ้นจะพามาดูในส่วนของตัวเล็กของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้า Attrage ครับ ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่เป็นสีขาวแบบนี้หล่อๆแบบนี้จะเพิ่มอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับ คันนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง มีตกแต่งช่วงไหนบ้าง เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่มิ้นจะพาไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นจากด้านหน้าครับ ด้านหน้าคันนี้ Attrage ของเราคือหลักๆ แล้วตัวนี้จะหรูหราดูดีอยู่แล้วครับ แต่ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ หลักๆ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตทรงนี้จะเป็นทรงศูนย์นะครับ งานเรียบร้อยครับ งานดูน้อยแต่ดูดีนะครับ ตัวนี้ แล้วมาในส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกของเราตัวนี้นะฮะ ไฟตัดหมอกของเรามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยครับ ถ้าเป็นตัว Attrage นะฮะ เริ่มต้นของเราก็อย่างที่ย้ำราคาไป ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วมาถึงกรอบป้ายครับ ตอนนี้จะแถมกรอบป้าย Ralliart ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะตอนนี้ Ralliart เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของเขานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อด้านข้างครับผม มาต่อสำหรับด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้มิ้นได้ทำการติดฟิล์มครับ ฟิล์มถ้าเป็นฟิล์มสายซิ่งก็รู้ๆกันอยู่ครับ ใสๆ clean ๆ ตัวนี้จะเป็นฟิล์ม Hi-Kool อาร์ สิบ ครับ อมเขียวครับ ตัวนี้ถามว่ากันความร้อนดีไหม คือระดับหนึ่งครับ แต่ได้ซิ่งแน่นอนครับ และที่จริงมิ้นจะมีกันสาดด้วยนะฮะ แต่กันสาดตัวนี้ไม่ได้ติดครับ เพราะลูกค้าบอกว่าอยากได้สายซิ่ง clean clean แต่งน้อยๆ แต่ดูดีนะฮะ ด้านข้างของเราที่ติดเสริมไปก็คือสเกิร์ตด้านข้างครับ มาในทรงศูนย์เหมือนกันครับ เรียบหรูแต่ดูดี แต่หลักๆเลยที่ลูกค้าคันนี้ถูกใจที่สุดก็คือ จะเป็นในส่วนของล้อแม็กขอบ สิบห้า ครับ ตัวนี้ลาย ที อี สามสิบเจ็ด ครับ มารัดกันด้วยยาง หนึ่งเก้าห้า ครับ ห้าสิบ อาร์ สิบห้า ครับ แม็กตัวนี้เราเลือกได้นะฮะว่าจะเป็นลาย ที อี หรือว่าลายแบบอื่นที่ลูกค้าสนใจมากกว่านี้ และในส่วนของน็อตล้อเนี่ยฮะเราจะเลือกสีได้ครับมันมีสีดำสีแดง สีน้ำเงินครับ แล้วแต่คุณลูกค้าพอใจเลยครับ มาถึงในส่วนด้านท้ายครับ ด้านท้ายของเราเนี่ยไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะเลยครับ ดูหรูหราดูซิ่งอยู่แล้วครับ เพราะด้านท้ายของเราเดิมๆจากโรงงานครับ จะมีครีบซิ่งๆอย่างนี้มาอยู่แล้วครับ คันนี้มินได้ทำการติดเพิ่มเติมไปก็คือสเกิร์ตครับ ซ้ายขวาจะเป็นติ่งซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นทรงศูนย์มันจะได้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปพบกับด้านในกันเลยครับ มาพบกับด้านในครับ ด้านในเริ่มต้นก็จะเป็นตัวพวงมาลัยนะฮะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านครับ จับถนัดมือกระทัดรัดนะฮะ แล้วต่อด้วยที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะฮะ หรือว่าปุ่มรับสายวางสาย หรือว่าคำสั่งเสียงที่พวงมาลัยนะฮะ ตัวนี้ก็ถัดมาก็จะเป็นหน้าจอครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มีสัญญาณบลูทูธครับ รับได้ และที่เราแถมให้ลูกค้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยก็คือกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ตัวนี้เราก็แถมให้กับลูกค้าไปด้วย ในส่วนของด้านล่าง ตัวนี้ก็จะมีระบบ Stop and Go นะฮะ แล้วก็ตัวเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ด้านล่าง เกียร์ตัวนี้ของเราจะเป็นเกียร์ ซี วี ที ครับ แล้วก็มี D ดี เอส ถ้าจะลูกค้าช่วงนี้ถ้าไปต่างจังหวัดก็ขึ้นเขาก็ใช้ประมาณ ดี เอส หรือว่าเวลาลงเขาก็ใช้ L ได้ครับ เลือกได้นะฮะ ตัวนี้จะเพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้ามากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่มิ้นพาไปชมเจ้าตัวเล็กคันนี้ Attrage ของเรารอๆแต่งครบๆแบบนี้นะฮะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้ใช้เงินลดอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับได้ตามนี้ไปเลยนะฮะถ้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด หก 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 นะครับหรือว่าที่ ไลน์ ไอ ดี ครับ P E E R A P O L ศูนย์ ศูนย์ นะครับสำหรับวันนี้มิ้นไปก่อนครับขอบคุณครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.